สวัสดีครับ พี่น้องชาวโลกทั้งหลาย ทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามาติดตามชม กันทั้งเจ็ดคน <laughs> ถ้ายามท้อแท้ เราควรจะทำยังไงครับ อืม ยาม ยามของเราท้อแท้ ยามเราท้อแท้ครับ ก็แจ้งบริษัทไปครับ เอายามคนนี้คืนไป แล้วส่งรปภมาแทน แค่นี้ก็หายท้อแท้แล้วครับ <laughs> แค่นี้ก็ยามหายท้อแท้แล้ว สนุก สนุกได้ตลอดเวลา อ่านะคิดอ่า ผมจะมาเปิดไพ่คนที่เกิด วันพฤหัสที่ยี่สิบเก้า วันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ สี่ปีมีครั้งนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ อ่า อ่ะ ยี่สิบเก้าถึงวันที่หก มีนานะครับ ไม่สวย หรือครูตรี <laughs> อ่า คือวงกลมไหมล่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรียบร้อยครับผม เราจะมาดูกันนะครับ มันจะขึ้นยังไง มันเป็นภาพรวมนะครับ เป็นภาพรวมที่ อย่างที่บอกครับ มันไม่ตรงกับคนที่เกิดวันพฤหัสทั้งหมดทุกคนหรอกครับ นะครับ แต่มันเป็นแนวทาง มันเป็นแนว แนวทางที่เราเห็นเหมือนเราเปิดแผนที่ดูแล้ว อีกเจ็ดวันข้างหน้าจะเป็นยังไง เราควรจะทำอย่างไรนะครับ อ่ะ ใบแรกนะครับ สองไม้เท้าก็เด้งดึงกันหน่อยครับ เด้งดึงกันหน่อย สองไม้เท้า อ่า เด้งไปโดนนี่นี่อีกแล้ว แล้วมาจัง รู้ไหมว่าหมอเหนื่อย หมอแปลยาก <laughs> สาม สามดาบ อ่า ดาบประกบสองข้าง คงอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดแล้วล่ะ นั่น อ่า หาความแน่นอนในอารมณ์ไม่ได้ครับ อย่าครับ เวียง เวียง เวียงแหลกครับ แปดถ้วย มีเก้าดาบอีก มีทั้งเก้าดาบทั้งสิบดาบเลย อ่า มีเด็กถือดาบ ไม่ดาบเป็นเยอะยังไงฮะ หยิบอะไรมาเนี่ย หกไม้เท้านะครับ อ่า สรุปให้สั้นๆแล้วจบเลยว่า <laughs> ภายในสองนาที การเงินถึงข้าวย่ำแย่มาก การงานก็ไม่โดดเด่นนะครับ ความรักเหลือเละ โอ้โห สุขภาพ โอ้โห เจ๊งอ่ะ จบเรียบร้อย <laughs> นั่นมันแปลแบบหมอธรรมดา ไม่ใช่หมอพิเศษแบบสิง สิงยิปซี พิเศษเพิ่มลูกชิ้น เราจะไม่แปลแบบนั้น เพราะนี่คือสิ่งสมมุติ เราต้องการให้สิ่งสมมุติมันดีกับเรา หรือมันแย่กับเรานะครับ เราก็ต้องเลือกให้มันดีกว่าเราอ่ะเริ่มที่สองไม้เท้านะครับ การงาน การงานคุณจะดีรุ่งนั่นคือคุณต้องเดิน คุณต้องขยับเขยื้อน คุณต้องเคลื่อนไหวมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ สี่ไม้เท้าเนี่ยงานมันมั่นคง งานที่ที่ทำอยู่มันมั่นคง มันมั่นคง เราอ่ะจะไม่มั่นคง เราต้องดีดตัวเองหน่อยนะครับ มั่นคงดีอยู่นะครับ หกไม้เท้า อ่า หกไม้เท้าเนี่ย มันดูเรื่อยเปื่อยไปครับ ชีวิตเหมือนไม่รีบเกินไปนะครับ เอื่อยเสื่อยอ้อยอิง อาจจะเกิดจากอารมณ์นี่สิบดาบสามดาบเก้าดาบ แม้แต่แปดถ้วยก็ใช่ คือมันอยู่ในช่วงอารมณ์ที่มันสับสน ลังเลให้ต้องเลือกอะไรบางอย่างแล้วมันเลือกไม่ได้นะครับ อ่า นะครับสำหรับเรื่องการงานนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ถ้าท่านไม่หูเบา ถ้าท่านไม่เอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ถ้าการงานมันเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้อารมณ์หงุดหงิด ท่านก็ต้องเปลี่ยนทัศนคติวิธีคิด เพราะว่าเราต้องทำงาน ถ้าเราไม่ทำงานเราไม่มีรายได้ ไม่มีรายได้แล้วเราก็จะไม่มีเงิน ไม่มีเงินแล้วเราก็ อืม ปล้นเนี่ยครับ <coughs> สิบดาบมันคือถึงที่สุดแล้วแหละ มันเหมือนคล้ายๆไพ่เดทอะสิบดาบ สิบดาบเป็นไพ่ที่อันตรายในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของสุขภาพนะครับ ถ้าอุบัติเหตุนะก็รถเนี่ยแหละ รถโดยสารรถชนอะไรนี่แหละ รถชนกันชนอะไรน่ะนะครับ ก็ระวังนะครับ โรคโรคภัยไข้เจ็บก็ลุมประเดประดังจู่โจมกระทันหัน แบบไม่ไม่ไม่ให้ตั้งตัว ไม่ไม่ให้อ่ารู้ก่อนเนี่ยสิบดาบเนี่ยสามดาบสามดาบเมื่อกี้ก็เรื่องโรคหัวใจโรคความดันโรคปอดนะครับ เรื่องของอารมณ์ที่ค่อนข้างจะเชี่ยวกรากเหมือนน้ำน้ำป่าทะลักไหลลงมา ยากที่ใครจะต้านอยู่นะครับ แถมยังมาฟุ้งซ่านอีก <laughs> ฟุ้งซ่านเอาเรื่องไม่เรื่อง เอาเรื่องไม่ไม่ใช่เรื่องมาประคิดมาเป็นประดับด้วยมันไม่มีไพ่ใหญ่เลยนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ว่ามันจะไม่ดีไม่ได้ไม่เกี่ยวครับ มันขึ้นอยู่วิธีคิดของท่านเท่านั้นเลยนะครับ อืม เรื่องสายตาเรื่องไมเกรนก็ใช่เนี่ยนี่โรคปอดโรคหัวใจโรคความดันไอ้นี่อุบัติเหตุนะครับหรือไม่ก็โรคเวรกรรมโรคที่เป็นรักษายากไอ้นี่โรคซึมเศร้านะครับเรื่องความรักนะความรักมีแปดถ้วยสี่ถ้วยนะครับ เนี่ยจะอยู่หรือจะไปจะจะไปหรือจะอยู่ดีเนี่ย ไปเชื่อปากคนไปเชื่ออะไรรอบตัวครับเขาจะเห่าหอนอะไรก็ปล่อยเขาไปเลยครับ บางทีเราก็ดีของเราอยู่แล้วนะครับโดนเขาปั่นเราว่า เป๋ครับด้วยจิตใจที่มันอ่อนไหวอ่อนไหวง่ายๆอยู่แล้วนี่นี่คือ มันเหมือน อ่า เป่าลูกโป่งอ่ะมันเป่าเป่าไม่หยุดอ่ะก็คือคุณคิดคุณคิดไม่หยุดคิดแต่เรื่องแบบนั้นอ่ะไม่ดีครับสะสมพลังงานไม่ดีเป่าไปไม่ดีไม่มากๆเยอะๆมันก็ระเบิดระเบิดก็พังพินาศเลยครับ นั่นแหละ มันรอวันระเบิดอยู่ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานอ่า ทำงานที่มันเป็นงานหนักมากสิบดาบส่วนมากจะเป็นงานหนักนะครับพวกโรงงานอุตสาหกรรมพวกทำเกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องจักรอะไรพวกนี้อันตรายนะครับหรือว่าท่านอยู่ในองค์กรใหญ่มากๆนะครับเนี่ยมีพนักงานเป็นหลักห้าร้อยหลักพันคนขึ้นนะครับเนี่ย เราไปอยู่ในที่ใหญ่ๆแล้วเรากลายเป็นตัวเล็กๆในที่ใหญ่ๆเราก็จะไม่ได้เห็น เราก็จะไม่อะไรอะ ผลงานสิ่งที่เราทำไป เจ้านายโดยตรงเขาไม่เห็นนะครับเขาไม่เห็น เราก็เหมือนทำเป็นกระสังกระตายไปวันๆเลยเปื่อยไม่ได้นะครับสองไม้เท้านะครับท่านหาคู่หูท่านหาเพื่อนหาใครก็ได้ที่ไว้คอยปรึกษาไปคอยพูดคุยการเงินมันแค่สองเหรียญตึงนะครับไม่ถึงกับหมด แต่ก็ไม่มีให้เหลือเก็บ เงินมีไว้ให้ถลุงครับซื้อความสุขถลุงไปเลยครับซื้อแหลกไปเลยครับ มีไว้ให้ถลุงไม่ถลุงเดี๋ยวมันนึกว่าเราไม่ชอบใช้เงินมันก็จะไม่มีหมายเราเพราะฉะนั้นถลุงเข้าไปครับเดี๋ยวมันก็มา <laughs> ผมว่าทำอย่างนั้นจริงๆจริงๆสักวันผมจะถ่ายทอดสดให้ดูนะครับว่าผมไป ถลุงเงินที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับอืม กัดหมอๆว่างๆอ่ะนะครับเรื่องการเงินไปแล้วการงานความรักไปแล้วสุขภาพก็ไปแล้วอ่ะนะครับ สิ่งที่น่าวิตกกังวลก็คือความคิดแล้วก็ความใจร้อนปากเร็วนะครับมือไวเนี่ยสามดาบนะครับ โลก เอ่อเรื่องของบุคคลที่สามมันไม่จำเป็นต้องมาเรื่องความรักเรื่องเดียวหรอกครับมันได้ทุกเรื่องครับที่มาป่วนทำให้เราแต่เราเราเลือกทางเนี้ยดีแน่ๆแล้วปรึกษาหารือกันมาเรียบร้อยแล้วอันนี้แยงเข้ามาแวบนี่เป็นถือถ้วย นั่งหลับตา ไม่เลือกสักทีจะเอาอะไรนะครับ คือจะเอาทั้งหมดไม่ได้ เอาทั้งหมดไม่ได้ต้องเลือกครับ ทุกอย่างมันต้องเลือกครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับ อย่าสะสมมันเยอะ ความโลภอ่ะ อย่าไปยุ่งกับมันมากนะครับ อ่ะ นี่คือ อ่า แนวทางของคนเกิดพฤหัสนะครับ คนที่มีสุขภาพร่างกายที่ อ่า มีโรคประจำตัวอะไรก็รีบปรึกษาหาหมอด่วนนะครับ แก้เคล็ด บริจาคเลือดนะครับ ทำบุญลงศพด้วยนะครับ เป็นการผ่อนหนักให้มันเป็นเบานะครับ หรือท่านมีเหตุจะต้องผ่าตัดหรือ จะต้องไปรักษาตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็มีแนวโน้มนะครับ เนี่ยน่าจะเป็นพวกคนที่เป็นโรคหัวใจนะครับ อันตรายนะครับ เหมือนมีระเบิดเวลา มันจะบึ้บไปเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เยอะมากนะครับ ผมเจอมาเยอะแล้วนะครับ ก็ไพ่ก็อาจจะดูไม่สบายตานะครับ แต่ว่าเราทำให้มันสบายใจได้ด้วยทัศนคติหรือวิธีคิดนะครับ เจออะไรเราก็ลุยไปตามนั้นนะครับ ชีวิตเกิดมาแล้วครั้งหนึ่ง จะต้องเป็นทาสเขาตลอดเลย จะต้องอยู่แบบอึดอัดรำคาญน่าเบื่อไปทำไมครับ รัก ถ้าคุณรักตัวเองมากๆ รักตัวเองให้เป็น รับรองได้คุณจะไม่มีความทุกข์นะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีความ ความทุกข์แบบมันจะสุขอย่างเดียวเลย มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันก็แค่ คุณเรียกว่าทุกข์ แต่ผมเรียกว่าความสุขน้อยหน่อย แค่นั้นเอง เนี่ยครับ มันอยู่แค่นี้เองครับ คุณบิดมุมมอง เปลี่ยนมุมคิด ชีวิตคุณก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว ถ้าอยากให้ชีวิตเหมือนเดิม ก็ต้องทำสิ่งใหม่ๆ ที่เราไม่เคยทำ ไอ้สิ่งที่เราทำมาก่อนแล้วเนี่ย จนถึงทุกวันเนี้ย ชีวิตเราไม่ได้ดีขึ้น หรือเป็นไปตามที่เราต้องการ ก็แสดงว่าสิ่งที่ท่านทำอะ มันคงหมดอายุแล้ววิธีนั้น ท่านต้องหาวิธีใหม่ ทำแบบใหม่นะครับ ก็ อ่ะ ไพ่มันอาจจะดูเหมือนไม่ดี ก็ขอให้อัญเชิญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่มีอยู่ในสากลโลกช่วย อ่า แผ่เมตตาบารมีมาปกป้องคุ้มครองทุกๆท่านที่ชมคลิปนี้นะครับ ให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ห่างไกลจากอุบัติเหตุ ห่างไกลจากโรคร้ายนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีสติปัญญานะครับ มีทัศนคติที่ดีนะครับ มีสติปัญญาเรียนรู้ได้ไวนะครับ รู้เท่าทันคน รู้เท่าทันเหตุการณ์นะครับ แล้วก็มีแสงแห่งบารมีนำทางให้ท่านเดินทางไปในถูกที่ถูกที่ควรที่ควรจะเป็นของท่านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับ ใครใครดูไม่จบก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ หนูไม่ได้ว่านะครับ บางทีอ่ะ เรื่องมันไม่เกิดอ่ะก็ไม่ต้องไปคิดให้มันเกิดหรอก เก้าดาบนี่มันสั่งจิตใต้สำนึกขึ้นมากนะครับจะบอกให้ นะครับ ทางที่ดีหาสมุดสักเล่มปากกามาจดเลยคิดอะไรทำอะไรคิดไปคิดไปเขียนไปคิดไปเขียนไปวิธีนี้ก็คือการบำบัดจิตอย่างหนึ่งนะเออ เหมือนคุณอยากรวยคุณไม่ต้องไปบอกใครอ่ะคุณนั่งเขียนตัวบรรจงเลย ฉันฉันเป็นคนรวย ฉันมีความสุขฉันเป็นคนมั่งคั่งเขียนแต่คำดีๆคุณเขียนเขียนด้วยตัวบรรจงทำไมต้องบรรจงมันจะได้ใช้จิตแบบตั้งใจมาก อารมณ์ร่วมมันก็จะมีเมื่ออารมณ์ร่วมมีเดี๋ยวเหตุการณ์มันพาไปถ้าไม่ต้องนึกถึงหรอกว่ากูจะรวยได้ไงในเมื่อกูเป็นอย่างนี้ไม่ต้องครับ วิธีความสำเร็จ ไม่ไม่มีวิธีไม่มีแบบแผนไม่มีขั้นตอนนะครับถ้าท่านเชื่อในสิ่งที่ท่านคิดนะครับนั่นคือศรัทธาต่อจิตต่อสิ่งที่ท่านที่ท่านมีต่อครูบาอาจารย์ของท่านผู้มีพระคุณของท่าน ถ้าท่าน เชื่อและมีศรัทธา รับรองได้ว่าสำเร็จแน่นอนนะครับ ก็ ชมกันเสร็จแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อช่องเติบโตนะครับ เพื่อให้อ่าบีบบังคับให้ผมต้องทำอะไรมากกว่านี้ ท่านคือผู้ตัดสินผลงานของผมนะครับอ่า เห็นสมควรอย่างไรก็ทักทายมาบอกด้วยนะครับอ่าย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นภาพรวมนะครับมันไม่ตรงใครคนใดคนหนึ่งถ้าอยากตรงก็มาเปิดกันจะๆต่อหน้าต่อตาเนี่ยจะได้รู้นะครับ ความแม่นเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาครับ เหนือกว่านั้นคือต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นต้องมี แนวทางแก้ไขปัญหาเพื่อเปลี่ยนให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับก็ ขอบพระคุณสำหรับทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ